โอ้โอ้มันมันถูกอยู่ลุ่มพุ่นเหรอ โอ้นี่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 มันนี่หิ้วมันนี่
จ้า
โอ้มันเล่นเทิงเธอเลยนะ อ่าฮะโอ้ค่อย บอกว่าจะไปเอาปลาเด้อมันโอเคได้
เออได้ไปเนาะหาก็ไป
เออ
พัดกันมาเนี่ย
พุ่นเป็ดเออพัดเอาพัดใส่ไข่ลำ
พัดใส่ไข่กระแซบเนาะ
อืม
ลืมมาเข้านะ
เอาแม่เล็กน้อยมาไว้แล้ว
โอ้แม่เนาะก็มีแล้วดิ
เออ เออ อาหารกินนี่น้ำพริกน้ำพักนี่ นี่น้ำพริกเฮ็ด
มกขี้ปลา
อันนี้มกขี้ป่าอันนี้มีแต่อาหารพื้นเมืองทั้งนั้นเลยอันนี้น้ำพักเนอะอาหาร ทั้งเหนืออาหารใต้ลือ
อืม เมื่อมาอุ่นไปเนี่ยเนาะ
โอ้เหมือนอยู่บ้านเฮาเลยเนาะ
อุ่นละอุ่นละ
นะเอา คันนั้นเสียงมันดังเนาะคันจะเอาเลยตัดอ่ะ นั่นไม่กล้าเขานอน นั่นรถอังโกพัดอยู่พุ่นไกลพุ่น อีวนวนวน อากาศเอ้ยอากาศมันคักเนาะ โอ้ยจังหวะมันขึ้นแล้ว โอ้ลุกลมลมลม อ่ะ เออจนลม <laughs> ลุกเปียกยอดป่าเจ้า <laughs> ป่าตอนน้ำอิดเออ โอ้ กูดบ่มีหางบ่ ฮะ บ่มีบ่โอ้กูดกูดถือว่าคักๆเอาปล่อยไป อ๋อเถอะ คักๆเนาะ เดี๋ยวปลดก่อนหน่อยระวังมันปลิวไปนะที่ขาด เข้าปากเจ็บเฉยเลย อ่า เออ นี่สังพื้น ปวดเป็นบ่ มันอยู่ในป่าตกลุ่ม
ของน้ำมัน
ไปไปไป
เอาเหรอ
มีอันขีบลง
นี่อยู่ได้ละได้ละ
ได้หรอเออปล่อยไปเลยปล่อยไปไป โอ้โหโทษโทษโทษ
โอ้ยปลางามงาม
เนาะ
เอาบ่ได้
<laughs> เอามาเรียกเอาปล่อยเขาให้เป็น เอาให้มันเป็นเชื้อเป็นพันธุ์เลยธรรมชาติเออโอ้ไป ไปเลย
ปลาใหญ่เพียบย้อน
เอออยู่อยู่ไปอยู่ไป อยู่ไปเลยคุณหน่อย เออ ว้าว ว้าว
อะไรนะ
เออเออโอ้ เฮ้ย ไปละ ไปละไปละ ไปละ ปลานี่เป็นนับหนึ่งของปลาแซลมอนนะพี่น้องนะรับมาแล้ว เออไปละอะไรคือเขาเอาไว้ให้มันเป็นพันธุ์ ตัวนี้ ให้มันขยายพันธุ์ เขาบอกให้เอาแต่ว่าปลาชนิดเดียวกันเขาจะมีนั่นนั่นไว้ โอ้ เบ็ดนี่ตรงนั้น เอาปลาใหญ่ดึงปลาใหญ่ดึงปลาใหญ่นะพี่น้องนั่นนี่ น้ำน้อยๆนะมีปลาใหญ่ ไปพุ่น ตกปลาก็ตกปลาแหละมักตกปลาแล้วแต่ ตกเบ็ดปลาใหญ่ตกเบ็ดปลาใหญ่ แต่ละมื้อแต่ละมากินข้าวอยู่ป่าแต่วันอาทิตย์
ออกมากินมันมืดซะมันมืดมือ
อืม กินข้าวอยู่บ้านมันบ่ลำ
มันนี่ล่ำแล้วบ่
ตัวน้อยมือวานมันดึงง่ายเข้ามาเลยเลยเลยปุ๊บเขาขึ้นบกให้เลย
โอ้ไอ้คือได้จองโตเลย
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
ได้ตัวใหญ่เลย
เออนอนตื่นมาเห็นยังอยู่
ปลานี่ซื้ออยู่ตลาดมันบ่ค่อยมีนั้นมันนั่นนะ
เดี๋ยวก็มาของค่อย
ตอนนี้โอ้เป็ดอัง
ค่อยเกิดมานอน
เป็ดอัง
รอต่ออยู่ไป
นอนต่อไป
โอ้ไปแก้เฮ็ดโมเลี้ยวเนาะก่อนไปบ้านนี่เนาะ
เออไปแวะ
เอาไปไปพัดโอ้มันพัดกินว่าเมาะๆของไม้เขาเจ็บหรอวะ
ออกหรอวะ
โอ้ออกแล้วโอ้ทุรหลาย
ตัวน้อยออก ตัวอ่ะมันมันไฟใหม่
เลือกเอาแต่ตัวงามๆ
เจ้าที่เมืองมือใด
นึ่งเข้านึ่งเข้า โอ้นึ่งพักอันนี้เป็นนึ่งพักนี่นึ่งอย่างนี้เฮ้ย โอ๊กจึงนึ่งซาลาเปา ตายของเจ้าคือมีแต่คนเตี้ยๆ
โอ้เจ้าจังสูงหลายเนาะเจ้าน่ะเนาะ
เออ
สูงสูงสูงกว่าโมในโลก <laughs> สูงเพียงต้นไม้บนละเจ้า
ของของพี่ยังยังเหลือจ้ามาอยู่นี่ของกินนะพี่น้องยังอยู่รถชุมเจ้าอีก
เย็นเป็นไม่ไม่แซ่บ
ครั้งนี้มาแต่เมืองไทยเลยพี่น้องใช่ปะ Made in Thailand วะนะบอกมาอยู่เมกาขายอยู่ร้านใหญ่อยู่แล้วนี่
เออ
เปิดอยู่ถนนยัง
ว่าจะบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนไหนว่าอยู่แถวถนนสามโค้ง
ฟอง สีหอมเพิ่นตื่นมาเขาบอกว่าอัน
เพราะว่าถนนนั้นเราสไลด์กับยัง
ห้านฮ่องกงมีอย่างนั้นไหน เซ็ตมันก็แซ่บแบบนี้แหละ
บึด บึดจะเอาอันวิดีโออันพลุงเพิ่นล่มตากไงอัน นั่งลงน้ำจะมา โอ้กระเป๋าสุกแล้วเนอะกระเป๋าสุกแล้วเนอะ
มาเลยมาเลย
มาเอามาเอา ยกไปให้เขายกให้เขา
เปิดเลยว่าจะเขาว่าคือสมพรสิเด้อ กูข้ามาหนักคือกัน
มาคือไผล่ะบัดนี้